สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าของวันที่ 6 มกราคม 2564 ก็ยังอยู่ใน ห้องของเทศกาลปีใหม่อยู่นะครับ <laughs> เป็นเดือนแรกของปีนะครับ ก็วันนี้ ฟ้าสางที่ สถานีตำรวจพุทธมณฑลนะครับ ก็ เรา มาแจ้งความจะแจ้งความ นะครับ กรณีที่ เจ้าหน้าที่เองหรือว่ายังไง ถ้าเป็นการเอาพื้นที่สาธารณะไป จัดสรรปันส่วน ให้ตั้งวินแท็กซี่บ้างอะไรบ้างแล้วก็ กลายเป็นปัญหาทาง สังคม ในย่านม.มหิดล นะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เรื่องการแย่งผู้โดยสารกันนะครับ ก็เราได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนมากมายเกี่ยวกับ วินแท็กซี่ในย่าน พุทธมณฑลนะครับ กรณีที่ มีเขาเรียกว่ายังไงมี สายของเรานะครับมาสอบถามบอกว่ามีการเก็บเงิน ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ก็ยังไม่ระบุครับว่าเป็นตำรวจที่ไหนนะฮะเป็นตำรวจรายใดที่ไปให้คนขับรถแท็กซี่หรือหัวหน้าวินทำตัวเป็นหัวหน้าวินแล้วก็ไปเก็บเงินมาส่งให้ตัวเองนะครับ ผมว่าถ้ามันเกิดกรณีอย่างนี้นะครับต้อง ให้ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบว่าใครเป็นคน ไปตั้งแก๊งตั้งก๊วน เรียกรับผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ไปใช้ คำว่าหน้าที่แล้วไปแสวงหาผลประโยชน์ลักษณะนั้นนะครับ มันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ ถ้ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์ทำครับนะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีสิทธิ์ทำ ถ้าทำก็ถือว่าฝ่าฝืนน่ะเพราะว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐจะไป เหมือนกับตั้งเป็นแก๊งเป็นก๊วน เที่ยวเก็บวินค่าวิน ไม่ว่าจะเป็นวิน มอไซค์เอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยเขายกเลิกไปตั้งนานแล้วครับ ถ้าเป็นมาเฟีย ยกเลิกตั้งแต่สมัยนายกทักษิณไปแล้วนะ แต่ถ้ายังทำอยู่เนี่ยผมถือว่าพวกท่าน ก็ผู้บังคับบัญชาก็ต้องให้ความใกล้ชิดนะครับ ปล่อยปละละเลยไม่ได้จนมันเกิดปัญหามากมาย โอเคนะครับเพื่อประหยัดเวลาเพราะว่าวันนี้เราจะต้องเดินทางไปที่อื่นด้วยนะครับ จริงๆก็บ้านหนุ่มสายยาอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ แต่ไม่ได้บอกหนุ่มก่อนว่าจะมาเยือนบ้านหนุ่มนะฮะ ว่าจะมาเยือนบ้านหนุ่มอันนี้เป็นบ้านของหนุ่มสายยา นะครับ โอ้ขยันนะผู้กอง ฮะ โอ้ ผม ต้องชมเชยว่าระดับผู้กองมากวาดลานเองนี่สุดยอดนะโอ้โหสุดยอดสุดยอด อยู่บ้านก็ตัดหญ้าเองขอบคุณผู้กองมาก สวัสดีครับท่าน
ผู้กอง
ครับผม พอดี
ครับ
ผมว่าจะ มาแจ้งความ
เรื่อง
ตามนี้ครับ
อีกแล้ว
นะ ฮะ
แจ้งความกล่าวโทษร้องทุกข์เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็ตามนั้นแหละครับ
ใครอ่ะ
ตามภาพอะครับท่าน
ไปเชิญขึ้นข้างบนก่อนไป
ครับผมมาเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวใจเย็น
แล้วมัน
มันยังไง
ปกติอะไรยังไงเนี่ยทำไมถึง
มันปกติยังไงก็คือ
ตำรวจมันก็ลำบากจะตายอยู่แล้วจะไปอะไรของมันเนี่ย
เอาลำบากก็ทำไงอ่ะ ในเมื่อพูดจาไม่เพราะมันก็ต้องอย่างนั้นนะครับ
พูดไม่เพราะเหรอ
ไปกระโชกโฮกฮากใส่ชาวบ้านไม่ได้อะ
เอาไป
นะครับเดี๋ยวขอดูรถท่านนิดนึงผมจะรณรงค์ว่าตำรวจต้องเขียนใบสั่งให้เจ้าของรถเช่า นะดูรถแป๊บหนึ่งถ้าเป็นรถยังปี
ไป
ภาษียังไอ้นี่อยู่นะครับ
รถอะไรนะ
ฮะ
รถภาษียังไงนะ
นี่ไงภาษีปี61อยู่ใช่ไหมคันเนี้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ป้ายภาษียังปี61อยู่ เนี่ยตำรวจเอาออกไปใช้ได้ยังไงนะครับ ผมไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้อง นำรถที่ไม่ชำระภาษีออกไปใช้ อายชาวบ้านเขา ต้อง จัดการกันให้เรียบร้อยที่โรงพักครับ เนี่ยยังปี64อยู่เลยแล้วคันนั้นเป็นยังไง ทำไมเขาต่อมาแล้วหรือว่าเจ้าหน้าที่ไม่เอามาติด
ผมไม่รู้ไม่ใช่รถผมอ่ะ
เอาไม่ใช่รถท่านแต่ท่านดูแลอยู่มันอยู่ในโรงพัก มันอยู่ในโรงพัก
มาขึ้นมา
แล้วก็อย่างนี้ตัดเลขคดีเลยนะเอาตามนี้แจ้งตามนี้
ไม่ต้องถ่ายวิดีโอ
ทำไมอ่ะ
ขอร้อง ปิด
อ๋อ
คุยกับผมปิดนะ
ท่านจะสั่งผมปิดไม่ได้หรอกครับนะคือผมเป็นผู้สื่อข่าวแล้วเสร็จแล้วผมมาทำหน้าที่
ขอดูบัตรผู้สื่อข่าวนิดนึง
อันนี้
ของข่าวของอะไรเอาออกมาขอดูนี่เอาออกดิ
ไม่ต้องเอาออกครับท่านดูได้ท่านดูได้ นะครับ เอาออกไปทำไมอ่ะที่อื่นเขาก็ดูแบบนี้
เอาผมมองไม่เห็นนะ
อ้าว
ผมตรวจสอบไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ตรวจสอบได้ก็นี่ไงดูแล้วก็ดูได้
ไม่ใช่จะให้ผมก้มไปจ่อหน้านี่มันโควิดนะ
มันโควิดไงมันโควิดก็
เอาออกมาดู คุณต้องเข้าใจไม่ใช่คุณจะมาจ่อหน้าให้ผมไปจ่อหน้ากับคุณ
เข้าใจ ไม่ต้องมาจอคือที่อื่นเขาก็ดูไกลๆได้
คุณไม่รู้เหรอโควิดอ่ะคุณรู้ไหมนั่ง
เอารู้ ผมรู้ว่าโควิด
เป็นนักข่าวก็ต้องรู้ด้วยให้ทันสมัยด้วย
ทำไมอ่ะนักข่าวอย่างผมเป็นยังไง
ไม่ได้เป็นยังไงให้ไปจ่อหน้าให้ผมเอาจมูกไปจ่อคุณไปดูบัตรมันไม่เอาดี
ก็ โดยปกติตำรวจทั่วไปผมยกให้แค่นี้เขาก็มองเห็นแล้ว
ก็ผมใส่แว่นเนี่ยนะ มีแค่นี้เหรอบัตร
จะเอาแค่ไหนอะครับจะเอากี่ใบครับท่าน
นี่คุณมาทำข่าวหรือคุณจะมาหาเรื่องเนี่ยผมถามคุณคุยกับคุณดีๆคุณจะต้องเอากี่ใบอะไรยังไงคุณเป็นอะไร
ไม่ใช่แล้วถามว่ามีแค่นี้สิ่งที่ท่านถามมันก็ไม่ตรงกับสิ่งที่
ผมถามว่ารายละเอียดมันมีเท่านี้หรือ
ตรวจสอบ เอาจะเอา
ไม่ใช่จะเอากี่ใบคุณนี่คุณจะหาเรื่องหรือว่าคุณจะยังไง
ไม่ใช่ ไม่ ครับผมมาแจ้งความจริงๆ
คุณต้องการหาเรื่องทั่วประเทศใช่ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้พูดอย่างนี้กับผมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วสิ่งที่ผมมาเนี่ย ผมมาแจ้งความครับ
คุณไปกี่ที่แล้วครับ
ทั่วประเทศครับ
ตำรวจเดือดร้อนกับคุณมากใช่ไหมครับ
ถามว่าเดือดร้อนไหม
มีปัญหาเรียกใช้ใครครับ
เรียกใช้ใครอ่ะ
ผมพูดผ่านเนี่ยคุณไปออกสื่อ เวลาคุณมีปัญหาคุณเรียกใช้ใคร
ออก แล้วท่านทำหน้าที่อะไรอะครับ
ผมเนี่ยเป็นตำรวจนะ
ถ้า ครับผม
มีคุณมีความเดือดร้อนเกี่ยวกับตำรวจมากมายหรือตำรวจไปทำอะไรให้คุณได้รับความเสียหาย
ครับ
ไม่ใช่ว่าชาวบ้านเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนผมไม่เห็นชาวบ้านร้องทุกข์แต่มีแต่คุณเนี่ยไปร้องทุกข์นะ
ทีนี้ชาวบ้านมาร้องทุกข์เนี่ยขนาดผมมาเองเนี่ยยังโดนอย่างนี้
ไม่ใช่มันเจอแต่คุณน่ะ
ชาวบ้า นเลยมาร้องผ่านผมอ่ะ
ที่เป็นข่าวเป็นคลิปนะมีแต่คุณไม่ได้มีชาวบ้านหรอกนะ
ครับ ครับผมอ๋อ จะเอามาสักเอาว่าสน.พุทธมณฑลเนี่ยสภ.พุทธมณฑลจะเอาจำนวนคนไหมล่ะว่าเขาเดือดร้อนขนาดไหน
ก็ไม่เป็นไรถ้าใครเดือดร้อนก็มาพบนะยินดีที่นี่ยินดีไม่มีปัญหากับชาวบ้านเราไม่เคยมีปัญหา
ไม่ ครับ
กับคนใช้รถใช้ถนนตำรวจไม่เคยมีปัญหา
ครับผมครับ
นะแต่ว่าท่านบอกว่าเอาเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อน
อ่า
คนเขาเดือดร้อนแต่คนเดือดร้อนไม่มาผมเห็นมีแต่นักข่าวก็คือคุณมานะ
ครับครับครับ
มันเดือดร้อนยังไงเอาคนที่เดือดร้อนมาพบได้ไหมครับ
เอาเดี๋ยววันหลังจะนัดให้นะแต่ว่า
เชิญมาก่อนเอาปัญหาจุดเริ่มต้นก่อน
ไม่ต้องเชิญไม่ต้องเชิญนะเดี๋ยวจะนัดให้
ไม่ใช่คุณคิดจะหาเรื่องแต่ตำรวจอย่างเดียวนะ
อ๋อ อันนี้ผมมาแจ้งความผมมาหาเรื่องเหรอ
คุณมาแจ้งความ คุณเป็นผู้เสียหายเหรอ
โอเค
คุณเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคุณไปตรวจสอบ
อันนี้ชี้หน้าผมนะ
ใช่คุณเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคุณรู้ได้ไงของเขาเถื่อน
ก็ถ้าไม่เถื่อนก็ว่ากันไปเด็ดส่งตรวจสอบลิฟต์ของกลางก่อน
เอ้าแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้นี่ท่านเอาใส่กระเป๋าอีกอันหนึ่งอ่ะ
ของผมคุณไม่ต้องตรวจสอบคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผมไม่ให้คุณตรวจสอบนะโอเคไหม
โอเค ได้
คุณมีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
คุณถ่ายไปเลยถ่ายไปลงเลยนะ
ครับผมถ่ายอยู่แล้ว
เราอย่าหาเรื่องกับเจ้าหน้าที่
นะครับ ไม่ได้หาเรื่องกับเจ้าหน้าที่ครับ แต่นี้ผมมาแจ้งความแล้วท่านมาโวยวายกับผม
ไม่ใช่คุณบอกว่าพูดจาไม่ดีกับชาวบ้านนะใช้วอเถื่อนผมเห็นคลิปคุณนะเคยคุณไปแจ้งไม่รู้จังหวัดอะไรนะ
ถูกต้อง
คุณก็เคยไปแจ้งความ
ครับ
แต่ทีนี้ผู้เสียหายไม่มีมาเลยแต่มีแต่คุณเนี่ยที่มาจะเอาเรื่องกับตำรวจเนี่ย
อ๋อ ครับผม
มันเป็นยังไงมันมีความรู้สึกยังไง
ไม่ได้มีความรู้สึกไงผมแค่อยากเห็นอยาก
มันมี ความสะใจนอนหลับดี
ใช่
ที่เห็นตำรวจทำงานหนักเจอกับโควิดไม่มีเวลาได้พักผ่อนคุณยังจะมีเวลามีความสะใจที่จะหาเรื่องกับตำรวจ
ไม่ได้สะใจเลยไม่ได้สะใจเลย
เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากตำรวจการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสภ.พุทธมณฑลมีไหมครับที่คุณไปพบที่คุณอ้างว่าเขาพูดจาไม่เพราะ
มี
แล้วเขาเดือดร้อนมีไหมครับ
มีครับมี
เอาไปเชิญมาครับเดี๋ยวผมจะรอพบเดี๋ยวจะพบผู้
ผมนี่แหละเจอด้วยตัวเองนะครับเจอด้วยตัวเองวันที่ผมลงมาเนี่ย
เขาทำอะไรกับคุณครับ
ทำอะไรมันไปดูได้ในคลิปถ้าบอกว่าดูคลิปผมอ่ะไปดูได้
เอาดูดิเอาดูของพุทธมณฑลผมขอดู
นะครับ ไม่ต้องดูอ่ะเดี๋ยวเอาว่าผมมาแจ้งความก่อนตอนนี้ใครเป็นพนักงานสอบสวนที่จะ
ผมเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวน
ถ้าเป็นพนักงานสอบสวนรับแจ้งก่อนเดี๋ยวค่อยอย่างอื่นค่อยว่ากัน
คุณเป็นใครอ่ะคุณไปตรวจสอบเขาอ่ะแล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันเป็นยังไงคุณจะแจ้งความเรื่องอะไร เอาคุณว่ามาคุณอ่านคุณว่ามา
เอาบัตรผมมาผม
เอาไป
ทีนี้อย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านรองหรือเปล่านะครับ เอาว่าผมเลือกที่จะไม่แจ้งกับท่าน
แล้วแต่ท่านนะ
จบไหม แล้วแต่นะ
ผมไม่ว่า
ก็คือ ถ้าอารมณ์อย่างนี้มันไม่ควรจะคุยกัน
ผมไม่ได้ใช้อารมณ์แต่ต้องใช้เหตุผลกัน
ก็นี่เหตุผลไง ผมเป็นประชาชนแล้วผมมาแจ้งความแล้วท่านจะมา
ไม่ถ้าคุณเป็นประชาชนคุณไปทุกที่นะแต่คนที่เดือดร้อนไม่มี มีแต่คุณมาแจ้งความ
เอาว่ากฎหมายเขา บัญญัติไว้ยังไงผู้พบเห็น
นะ ผู้พบต้องเป็นเจ้าพนักงานที่คุณเป็นเจ้าพนักงานของปท.ไหม
เอาว่าไป
คุณได้เป็นไหมครับ
ไม่ได้เป็นครับ
คุณไปตรวจสอบเขาหรือยัง
ก็นี่ไงเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องยึดเอาของกลางไปให้เขาตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่ท่านได้ไปอบรม
ไม่ใช่ว่า อยู่ และอันไหนของกลางครับอันไหนของกลางครับ
ไอ้นั่นน่ะ วิทยุครับ
ไหนครับ
มันต้องยึดครับ
คุณไปตรวจสอบมาหรือยังว่าของเขา
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่ต้องยึดของกลางเอาไว้
ไม่ใช
แล้วก็ส่งไปตรวจสอบ
่ ถูกแล้วคุณรู้ได้ไงของกลางของกลางมีไว้ได้ใช้ได้มานะเกี่ยวเนื่องกับการกระทำผิด
ครับ
คุณรู้ได้ไงว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายคุณรู้แล้วคุณตรวจสอบแล้วใช่ไหมครับ
หนอยังครับยังผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
อ้าว แล้วคุณจะมากล่าวอ้างเขาได้ยังไง
ก็นี่ไงถ้าผมแจ้งผิดก็ดำเนินคดีกันไปใช่ไหมเอาตามกฎหมายสารวัตร
อ่า อ่า ก็แจ้งผิดดำเนินคดีกันไปแล้วคุณตรวจสอบเขาหรือยังอยู่ๆคุณมาแจ้งความเนี้ยคุณ
เอาแจ้งไว้ก่อน
แจ้งไว้ก่อน เจอตำรวจแจ้งไว้ก่อน
แจ้งไว้ก่อนทุกที่
ว่าคนนี้เถื่อนคนนั้นเถื่อนคนนี้มีวอเถื่อนเถื่อนไม่เถื่อนไม่รู้ผมแจ้งก่อน
แจ้งก่อนครับ
เอาอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ผมแจ้งมาทั่วประเทศอย่างเงี้ย
อ๋ อเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนั้น
ครับ
มีเวลาว่างมากเหรอครับ
ไม่ว่างครับผมก็ต้องทำมาหากินเหมือนกัน
นะ ช่วยเอาคลิปนี้ออกสื่อด้วยนะครับนะ
นี่มันออกอยู่แล้วสารวัตรมันออกอยู่แล้ว
มีเวลาว่างมากเหรอครับ
ไม่ได้ว่างมากเสียเวลาได้ซ้ำไป
นั่นน่ะสิ
กับตำรวจที่ทำไม่ถูกต้องตามระเบียบหรือกฎหมาย
คุณตรวจสอบเขาหรือยังว่าเขาทำไม่ถูกต้องเนี่ย
อันนั้นมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะต้องตรวจสอบท่าน
ผม อ้าวแล้วคุณยังไม่รู้เลยเขาผิดไม่ผิดคุณอยู่คุณแจ้งความดำเนินคดีกับเขาแล้ว
ก็แจ้งกลับก็ได้นี่สิทธิตามกฎหมายมันก็แจ้งกลับได้ถ้าผมแจ้งความผิด
อ๋อ เอาอย่างนั้นปรารถนาอย่างนั้นอยากจะให้ตำรวจตรวจสอบถ้าเกิดว่ามันถูกต้องแล้วก็ค่อยไปแจ้งความกลับกับคุณ
ใช่ไหม ไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้น ถูกครับ
ตำรวจมันไม่มีเวลาที่มันจะว่างมากมายขนาดนั้นนะคุณนะ
นะ ก็ไม่มีคือ
เอาตกลงสรุปคุณแจ้งหรือไม่แจ้งคุณเอาไงเอา
เอาถ้าอารมณ์สารวัตรอย่างนี้ผมไม่แจ้งกับท่านผม
ผมมีเหตุผลผมไม่ใช่อารมณ์นะ
เอาไม่เอาเหตุผลหรอก
แต่เราก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผล
ถ้าพูดจากับประชาชนอย่างนี้ไม่มีเหตุผลแล้ว
ผมไม่สุภาพตรงไหนเนี่ยผมไม่สุภาพตรงไหน
พอแล้วครับท่านรองนะ
เอาแล้วแต่ท่านครับนะผมพันตำรวจโทชลันพัฒน์ไทยวิชาพนักงานสอบสวน
ครับผม
ของโรงพักพุทธมณฑลครับ
ครับผมนะ
นะ ถ้ามีความผิดพลาดหรือผมบกพร่องหรือผมทำหน้าที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องคุณดำเนินคดีกับผมได้เลย
ได้ครับ
ครับผม
ตามนั้นท่าน
ยินดีครับ
<laughs> ผมไม่ได้มีเวลาว่างที่จะมานั่งถกเถียงกับท่าน
เพราะฉะนั้นคุณเอาของมาตรวจสอบนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอ้ยคุณไปตรวจสอบเขาหรือยังว่ามันถูกหรือมันผิดนะเอาผมไม่มีเวลาเถียงกับคุณแล้วครับนะ
ผมก็ไม่มีเวลาคุยกับคุณเหมือนกันนะ
โอเคครับ
โอเค
ครับผม
<laughs> นะอันนี้คือพุทธมณฑลนะ
ครับผม
เอาก็มีอารมณ์ <laughs> นะครับเดี๋ยวแชร์ไปครับพี่น้องแชร์ไปนะครับแชร์ไป เมื่อกี้มีการ เอาวอใส่กระเป๋านะครับดึงออกเพราะว่าเห็นเอกสารแล้วว่าเรามาแจ้งเรื่องวอนะครับ เรามาแจ้งเรื่องวอเถื่อนนะ ปรากฏว่าเก็บครับ เนี่ยสภ.พุทธมณฑลนะครับสภ.พุทธมณฑล นะ ถ้ามี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สถานีตำรวจเป็นอย่างนี้ผมว่าอันตรายครับนะเราจะมาพูดเรื่อง การตั้งวินของไอ้นี่นะครับ วินแท็กซี่ที่มีปัญหา นะครับที่มีปัญหาไป ทะเลาะเบาะแว้งกัน เอาบอกว่าไม่ใช่รถของผมเขาบอกว่าไม่ใช่รถของผม เอาไม่ใช่รถของผมแต่ผม ใช้อยู่อ่ะใช่ไหมฮะเอารถคันนี้ นะ เอารถคันนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใส่อารมณ์อย่างนี้ไม่คุยด้วยครับอันนี้เป็นรถควบคุมผู้ต้องหานะครับ เนี่ย อันนี้เอาให้เห็นก่อนนะครับว่าเป็นหน้าสถานีตำรวจนะเป็นหน้าสถานีตำรวจ เนี่ยรถคันนี้เป็นรถของใคร ที่จอดรถราชการเนี่ยป้ายภาษีไม่มีติดกระจกเลยนะครับรถสีขาว เป็นรถสีขาวอันนี้มีแต่อย่างเงี้ยนะ สี่ประตู ใช่ไหมฮะอ้าว ต้องว่ากันไปตามไอ้นี่แหละครับนะ เมื่อคุยกันอย่างนี้ก็ไม่คน ผมไม่คุยด้วยครับผมไม่คุยด้วยนะ ทะเบียนนี้นะครับ ติดโลโก้นี้คงเป็นรถตำรวจนะครับ2กไก่วแหวน3222นะฮะกรุงเทพมหานคร เขาบอกว่าผมมีเวลาว่างที่จะไปหาเรื่องตำรวจทั่วประเทศเหรอ นะครับ ไม่ได้มีเวลาครับ หิวกาแฟแล้วด้วย <laughs> อันนี้ โรงพักแล้วบอกว่าโรงพักเพื่อประชาชนนะ เป็นโรงพักเพื่อประชาชน พันตำรวจโท นะ ก็มีการเก็บ เดินดูเขาเดินดูนะครับ ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้เราไม่คุยด้วยครับไม่คุยด้วยเอาเดินมาหลังโรงพักซะเลย นะครับเดินมาหลังโรงพักซะเลย พื้นที่เพื่อประชาชนครับโรงพักเป็นของประชาชนครับ สน.พุทธมณฑลผมจะมาแจ้งความผมว่าจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวอะครับ นะแต่มันไม่แป๊บแล้วอะสิ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่แป๊บแล้ว อันนี้เป็นรถของรถเช่าของตำรวจนะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับอยากจะทำอะไรก็ทำอันนี้ไม่ป้ายภาษีไม่มีเหมือนกันนะครับ ไม่มี ส่วนอีกวันหนึ่งจะมีอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งสภ.พุทธมณฑลครับ เขาบอกว่าผมมีเวลาว่างเหรอ ไม่ว่างเลยนะวันๆก็ต้อง เดินอย่างนี้ตลอดนะครับนะ เพราะอย่างนี้แหละคือ ถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ผมไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นรถใครอ่ะจอดอยู่หลังโรงพักนะครับ หลังโรงพักแต่มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ จอดอยู่นะครับไม่มีป้ายภาษีนะ ไม่มีป้ายภาษีเดี๋ยวฝ่ายกฎหมายดูด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ฝ่ายส่งให้ฝ่ายกฎหมายทีมทนายดูด้วยเพราะว่ามีรถจักรยานยนต์อยู่ บนท้ายรถ ทะเบียนนี้นะครับทะเบียนนี้ ก็ต้องตรวจสอบกันไปครับจะถามว่าผมตรวจสอบหรือยังก็นี่ไงกำลังจะเดินตรวจสอบเนี่ย นะ อ๋ออันนี้ป้ายมอเตอร์ไซค์คันนี้ป้ายชำรุดเสียหายแจ้งหรือยัง นะครับแจ้งหรือยัง ไปขอเปลี่ยนป้ายหรือยัง นะสารวัตรนะ <laughs> อย่ามาตะคอก ผมไม่ได้ครับนะ นี่ไง ตำรวจพุทธมณฑล เอามาแจ้งความจะมาแจ้งความแล้วมาโวยวาย เป็นถึงพันตำรวจโท นี่อีกหน่อยก็ขึ้นเป็นผู้กำกับแล้ว นะ อีกหน่อยก็ขึ้นเป็นผู้กำกับแล้วจะได้ขึ้นหรือเปล่าใช่ไหม เอารถคันนี้ด้วยนะครับ รถคันนี้มีตำรวจขับขี่มาตะกี้นะครับ อันนี้ไม่มีป้ายภาษีนะไม่มีป้ายภาษีทะเบียนนี้นะครับ ไม่รู้ ก็ให้เขาคุยกันเองผมไม่คุยกับเขาอะครับนะ ทะเบียนนี้ก็เลือนลางนะเลือนลาง นะ คุณกินเงินเดือนจากภาษีอากรของประชาชนแต่คำพูดคำจาคุณใช้ไม่ได้ครับนะสารวัตรนะ คำพูดคำจาคุณใช้ไม่ได้เลยนะครับ โอเค นะครับ ถ้าคำพูดคำจาอย่างนี้ไม่ เดี๋ยวนะครับ ถ้าพูดจาอย่างนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ นะ เพราะว่า ถ้าเป็นประชาชนธรรมดามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดนตำรวจนายตำรวจคนนี้ตะคอกขี้แตกแน่ นะครับนโยบายของตล.เขาว่าไง นะ นโยบายตล.เขาว่าไง โอเค อันนี้ที่สภ.พุทธมณฑลนะครับ <laughs> สภ.พุทธมณฑลออกอารมณ์แต่เช้าออกอารมณ์หงุดหงิดนะฮะ พอประชาชน จับผิดหน่อย ไม่ใช่ว่าจับผิดหน่อยอ่ะ อันนี้เราเห็นความผิดที่นี่มานานแล้วแต่ไม่มีเวลามาวันนี้ก็ถือโอกาสตอนเช้าๆ มาพบท่านสักนิดหนึ่งนะฮะ มาพบท่านสักนิดหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแวะมาหาผู้กำกับอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะเช็คว่าผู้กำกับคนใหม่คือใครหรือเป็นคนเดิมอยู่หรือไม่นะครับ เราไม่ได้คิดจะมาหาเรื่องอะไรเขานะครับแต่เขาเข้าใจเอาว่าเรามาหาเรื่องเขา เขาคิดเอาเองนะครับ เราก็เป็นประชาชนมาแจ้งความแต่ปรากฏว่า เอาว่าถ้าบรรยากาศอย่างนี้ไม่น่าแจ้งความกับคนคนนี้ นะครับ พันตำรวจโทด้วย โอเคนะพี่น้องโควิด -19 เป็นอันตราย แต่ถ้าคำพูดคำจาอย่างนี้ อันตรายหนักกว่าโควิดอีกนะฮะ <laughs> ว่ากันไปนะครับ โอเค รักทุกท่านคิดถึงทุกคนสำหรับสภ.พุทธมณฑล มันเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจดจำ นะครับ ก็คงจะ ผม จะเดินทางกลับมาอีกที หลังจากเสร็จภารกิจที่อื่น อันนี้มาถ่ายทอดให้เห็นก่อนว่าสภ.พุทธมณฑลนี้ เขาเลื่องลือกันมานักต่อนักว่า มันมีคำพูดคำจาหลายอย่างที่ประชาชนเขาบอกว่ามีตำรวจไปข่มขู่เขา นะครับ ก็เป็นเช่นนั้นแล้วแต่พี่น้องจะคิดขอบคุณและสวัสดีครับ